สวัสดีครับอยู่กับเซโก้สุยาโสธรนะครับวันนี้เซโก้พามาชม MU-X ELEGANT 2.2 Ddi MAXFORCE 2025 สีขาวมุกคันนี้ 1,441,000 บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่ลูกค้าตามหากันมากเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ LED projector นะครับไฟตัดหมอก LED นะครับ สวยมากเลยครับผม กระจกมองข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยว LED ที่กระจกมองข้างนะครับปรับและพับแบบไฟฟ้านะครับ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับในรุ่น ELEGANT มือเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ แล้วก็ก้านปัดน้ำฝนนะครับ ที่น้ำล้างกระจกนะครับ built-in ที่ก้านปัดน้ำฝนเลยนะครับรุ่นนี้ เสาอากาศ จะเป็นแบบครีบฉลามนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ราวหลังคานะครับในรุ่น ELEGANT นะครับก็จะมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ให้ชมนะครับ ความสวยงามของรุ่น ELEGANT นะครับผม ในรุ่น ELEGANT นะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้า 4 จุดด้านหลัง 4 จุดมาให้นะครับ บันไดข้างนะครับ มีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับเตรียมส่งมอบนะครับ มือเปิดประตู ตรงนี้นะครับตรงเบ้านะครับใส่ เบ้ามือสีดำเข้าไปนะครับแล้วก็มีโลโก้ MU-X สีแดงนะครับสวยมากนะครับ ติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ คิ้วกันศาสตร์นะครับคันนี้นะครับติดเสริมนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับรุ่น ELEGANT นะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับกำลังลังเลนะครับเปรียบเทียบรุ่นอยู่นะครับดูคลิปเซลโก้ได้เลยนะครับ ฝาท้ายจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับพร้อมระบบ step sensor นะครับ นี่ครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันครับ ลูกค้าอยากดูรุ่นไหนนะครับทักแชทมาสอบถามได้นะครับผม แผงประตูของเขานะครับรุ่นนี้นะครับบุหนังโทนสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็จะมีภายในเนี่ยจะมีช่องเสียบ USB นะครับที่แถวที่2นะครับแบบ Type C 2ตำแหน่งนะครับ ห้องโดยสารของเรากว้างเลยนะครับ แล้วก็จะมีแอร์นะครับด้านบนนะครับ สามารถปรับได้นะครับความแรงนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ แผงประตูนะครับ กระจกข้างก็ เลื่อนไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับพร้อม cruise control นะครับ สัญญาณการขโมยมีให้เรียบร้อยนะครับหน้าจอ LED ขนาด 7 นิ้วนะครับรุ่นนี้ สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ แดชบอร์ดด้านหน้าก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็ไฟห้องโดยสารด้านบนนะครับ เบาะหนังคูแม็กสีน้ำตาลนะครับ ในรุ่น ELEGANT นะครับ เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้เบรกโฮนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้นะครับ 2.2 นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับ พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับ จอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wireless Apple CarPlay Wireless Android Auto นะครับ แอร์แบบออโต้นะครับ ตรงนี้นะครับ สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจนะครับ ทักแชทเซลโกมาได้เลยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ เบาะฝั่งคนขับเป็นไฟฟ้านะครับแปดทิศทาง เป็นไงบ้างครับ สวยถูกใจไหมครับ รุ่น ELEGANT นะครับ ลูกค้าท่านไหนอยากได้นะครับ อยากสอบถามเงื่อนไขรายละเอียดเงินดาวน์ค่างวด ทักแชทมาได้เลยนะครับ โทร 0849051632 เซลโก้นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรผมได้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ